สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินปิ้งปลาทูน้ำกันเด้อโต๊ะใหญ่ๆตุ๊กแปรทำหักทัว่วพ่อแม่พี่น้องทำหักทัว่วฝรั่งปิ้งซีนแห้งพ่อแม่พี่น้องกินดีกระพ่อบมามาเข้ามาสวัสดีสบายดีพี่น้องอีฟซีทุกคนนะใช่กระเทยจริง สวัสดีสวัสดีพี่น้องมามากินข้าวน้อกันเฉบเ้ะพี่น้องเด้อมีปิงบาบาิงปลามีตำหมักทั่วพักขมิ้งชิ้นแห้งอนฮ้มาๆม,ม,มาๆมาๆมามาสี่โมงครึง่งอ่ะไอ้ตั้งโมงดองเอ้ยกินข้าวม่ยังไม่จะกินก็กิกนเลย กินยังได้ดังมาพาอมาพ่อแม่พี่น้องกินลูกเดียวกินข้าวบวงเว้นกันน้อยเดียวมัจะกินกับกินไม่อยากข่าวมันกระเทิรนนะว่าไปหาน้ำมันหมูทาเมือก่อนจ้าเพราะมีน้ำมันหอมบ่นเว้ยใส่มันก็กิ้วล่ะกิ้วมาได้มาได้พี่ดาวช่วยบ่เอาถ้วยน้อยจานน้อยมาเนี่ยใส่ปลาดุกดุนานที่เอาทางนี้ไครเดิมมีทางนี้ก็มี ดีดบดเบอร์นเด้อพ่อแม่พี่นอ้องโอ้โปลาทูตัวหนึ่งกบโดนหาซีพี่น้องแพงปลานี่นยนะเบอร์าอาจารย์กินมือูกขี่มันนีเป็นยังไงอ๋อกินมักตะขี่มาพี่น,อนอ้องเนาะมักขี่อันนี้เมซี่เป็นมักตอร์ตาเมซี่นี่กินตาก่อนมักตาตาปลากัน กินตาแล้วกินบัวไม่สะก้อนมันอจกินตาแม,ม่บกที่มันจะกินเด้มัชิเบือ่อมันชิเมากินทีน ตำพรพนนนี้เนาะาวนี่ใชพรพดเนาะไปบอกสั่งใส่พรกิกๆ,ๆเท่หร่บอสสั่งพรก็ตำพรด้นอพมพี่น้อจดี ปลาทูนี่มันแพงพี่น้องเอ้ยตัวหนึ่งเก่าสิบตันสัวใหญ่ลายกินบุบบัสส่วใหญ่สิตันก็ตัวแสบๆก็แบบเนาะพัชรัดกับมันน่าวเลยอ่ะช่วยมาซ้องตัน าอากาศนั่งเกิดพม่พี่น่กินหนาคืกินได้ในหใส่เนี่ยอากาศทนชนโน่ดือพม่พี่น้องนิชโนขึ้นเนาะกับมกทั่วจะนด้มีในชวงรอกุู่บเอาโอเค นักสื่อการกินเยาะมัตัดแสบหน่อยเนาะขี้ปลาทูเขาบอกินขี้กินตาชินขี่ปลาเด้อพี่น้องเขาจะบอกว่าเผื่อไงครับมันไม่ขี้ปลาบนเบาะขี้อยังเนะขิงขี้วัวกินแห่งกินดีขี้มันหนับเปิดเพี้ยเนาะ ะน่อยให้พวกกินอะกระดาษจีนเจนนะเสี่อใช้บีให้พวกกินบเป็นเาบอเอน่น้นพวกินเนี่ย้งดังบอลก,กับเคยกินบอพกินกินมีกินอยู่วันเนึ่เขากินอยู่บ้างบางกินเอานี้คาดเพี้ยหน่อยแล้วละมมากลนะ ไม่เคยกินเพื่อนเลยตะกี้เหรอเดี๋ยวนี้จัดแล้วเป็นหม้อคนกินในแบบเด็กหน่อยโอ้ยบุญคนกินคือบุกินอยู่มันบุได้กินได้เนี่ยบุกทากินนะบุกกินเลยพ่อแม่ไปน้องทั้งทั้งบ้านเพื่อนเนี่ยเป็นนูเป็นเอี่ยนบุกกินเซยบุเคยกินเด็กน้อยกับบุกินเฮ้ยว่า เนบากกัค่อยเบาเอากับเน้เนเบงคิดดูดข,ของของหมักตี้เป็นนูเป็นเอียนก็งหอกแต่เนี่ยแนวแซบบกเคกเยกินโมเมนบาตัง้ยรอกบ่เคยกินเป็นเบา้หวานพังกับเทานแลวก็พยรถยัวเนี่ยบมเคยกินเอาบุกินดีเลยเพราะแม่ไปเนาะ แต่พอแต่แม่พ่อพากินมันกะบอกินนันนีร่หน่อยเป็นนย่างความจินเกินในประกอบขัวไปมัน,น mm. มันอยู่นี่พว่อกินน่อไหมได้เลยอ่าคือกินไรเลยน่อไหมก็อยู่น้ำพวยอยู่บ้านเนาอปีแต่เช้าช่องตื่อแค่นั้นกิน เขาเลยมกัก <c oughs> กินได้เพื่อนนข่าก็ได้น้ำไม้เออแบอบเบิ่อบนในน้ำไม้ลลายป่อยเข้าไปลดจะเบิ่งนี่เน้นโตไปห้เขาได้เสือกให้เขา,เขเขากินเยอะแอย่าแกน้ำไม้บุเข้าไปหาเขาจงไปปลาอหาอยด้วยมกักเยหอยกับละลายดูเพื่อนด้วย ไม่ได้กินกูได้กูได้ใชงไหมเห็นนิดน้อยกินหอยขี้มันขับบุกินนู่นสิได้ผมอยู่ทางต่างประเทศสิได้ดิ่งหอยได้เพื่อนนะเรับข้าวซอยคลิปไอ้เพื่นเบิ่งกินเขาเขากินแตหัวมันหอยกันนะเพื่นเด็ชมสิได้เจาะๆอยู่แบบเบลให้กินถิ่มกินถุงแบบว่า จริงๆเ,เขาบอกกินแต่ว่าหอยเขาเนี่ยมากินมันมัากกว่านั้นเยอะหอยต้องเอามาเ้าแท่เส้นก่อนไร่ยิ่กินได้ขี้มันกระปูกระเปะกินหนามาต้มรสกินรสโอ๊บโบราณฮัตกิน <c oughs> จะนิ่วตามหาเลยแล้ว เปือกตอกมน,นั่นเปลืนอนทอกปลาอืมว้าไปว่ามากตึวทีนห้อนไม้ตามากกวใช่หมมุกะอืมทำไมช่วยมุกมากินมื้ออื่นก็บอกเฮ้ยมันเลายดิแบบนี้ลัะให้ปนนองวนอนเนาะบานนี้ไปอบนะยังคิด้อดลงไม้อยัไงไงพอแม่ไปเนาะ กินคู่ขาบกบไดาตัวนี้น้มันอันนี้ยอมนะต้มจำแจนโอแหงขับในหือนี่ย่ำย่ำน you know, ้ไมัข้าวอันเออเอามาต้มกินอยนนะนะกินแต่น้ามเข้าวเอามาต้มตวกร้ามะพั้าชมมูต้มเป็นนอนะอืม ตบหน้าจ้าเอามาพันพัดเชโมู่จำได้ทิ้นสิน,นพอคอยต้อเห็นหนั่หนะครับเพื่ออันที่เบาพอเราเป็นคนไทยเราก็กินแบบนั้นนะมากินมาแกงใแกจะนั่งข้าวนั่งไย่หม,ามาูหมักเป็นคนไทยเอาเมียคนล่า Cái nọc nó có dù thay với... Thế cứ cứ xa mái đến nè, no? Được xùm. Chạy mô-lâm mà làm, cái đó còn chạy mô-lâm dù ưu-uẩn về. Bởi làm dù bùn, bản. Rồi chạy mô-lâm xuống ở bên đây. แต่เด็ก็ขาผู้ชายห้องเลยไทยต่อเมียคนลาวตายอยู่เมืองลาวคนลนว่ะอายุใช้อมยิ้มใช้กันต่อเตจืเสื้อสายกันเนียแล้วคนลาวคนไทยเขากลับไม่พูนผู้ชายพยายามเขาก็สีแดงใส่อยู่บนล่ะพี่ดอกนะ เป่นหู้เขากกแน่นใชเลยเอาบไดเพยายามเขาได้ต้เซนดูตเข้นหลานก็กระโูเนี่ยเนี่ยขาบโหู้ห้าหต่คือไปนกระเบบอกไปเบิรับลืมเนะพยายามเขาก็จะกระบจักแดนใส่ดอกว่ากรจะบเจ้าข้าเป็นกตายไปละเสียชีวิตไปละพอแมวเราบได้เคยมาผามายาม ก้อยพอเท่าเมื่อฮอดบุรีมาเลยบ้านเมืองเปลี่ยนระบบการปกครองก็อยจัดเลยเราอยู่เราเลยโอ้ยพ่เม็นนั้นเป็นวายทั้พัง่หรอเราพี่ขันเราพี่ขานมาทำงานมีหลายคนอยู่คนละอันพ่อข่อยเอาพี่ขานทำงานกินนั่นแหละมีหน้าแต่กินหน้าอยู่พุ่นอะไรก็อยู่บ้านเราจะหน้าให้แล้วพ่อแม่์เป็นหรอเราพี่ขานทำงานกินระบาดกินเมืองเรา ทัง้งานคู่มือคูม่มือยูวานมันทังานซื้อเขาใว่หมวอซะยูพีไม่เคยทำงานม่ใจทำหน,น้าหรอกจ้ะปีหนึ่งเนาะบ้านเราเห็นในหนนาเข้าเต็มเรานั่งเวาวก็คือเป็นวาวนะพขอคขอยเราไปาทังานแล้วแบบไหนทำงานนะเราไปอยู่ฝนล้วไปเด่งเ้าลมเ้ายู่ปุ่นเราก็ได้เมีฝน่นนะกนะ็แล้วแล้วบวชไปเว้ บวชไปมันหยกไหรอยกแม่แล้วแม่อนเรเราก็เป็นรุนลู่เราก็เปรุนแ้ว Nếu mà phù của nhanh nó, tu mình tay nè, phù của nhau phù, cho cho nhau mô dưới hôm. Vậy là gì, tân anhy. Nguyên như bỏ đêm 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 bỏ พยายามพูดขออยู่ตอนนัน้นนะมันขามพยายามอยู่อี่อนะแล้วมองพอ่อใส่ปกติปกติอยู่เนี่ยไปกินข้าวเย็นเมื่อไหร่อกอะไนะจะพปะกินไหมมันแสบจเดยจะคือนปกินใช่ มันซ็นแซ่แมันลายเนื้กนนนอกินใช่ไหพี่น้องพักใช่มกินเม่ไงพีน้องไม่ใ่หมกินข้าวลายเหมือนกินนอกินได้สีดอน,ดนอดดดอนหาดอนไปน่ินนออันนี้มันคือบวกินแกินเบิร์นหละมึงแทน กาบมั้กินข้าวก็แช่แฉพี่นนังข้าวก็นอน,น, <c oughs> นเนาะกินได้ไหมอืมยิ้มนะกินเบ้นในตำมตัวเียชิลัยไหมซื้อแพง กินไหวตัวเย็นกระหมิ่นกินีกมันว่าแฉะใครบงคอบตบเอาไว้ี่าเกินกินตกินเบอรอโดดแฉะปลาเนหมักหมักปลามันมันนวลยุ้งยงคือยานกงปลาปูคนกันก็จะยุบเลยแล้วก็จะยุบป็นกั่ะ ตะยานกินข้าวก็อินะพี่นองแซบเปี่ปลาแซบแซบก็แม่พี่นงปลาที่มักเนี่ยหนึ่งมากปลาทูเปย์สองมากปลานิ่นแค่นันมักปลากา้นันก็บ่มักกับปลาขาวปลาเครื่อง ปลาดิ่กไก่บ่กเนี้ยปลาด้านหมักกระเพราเรื่นก็จไงมันกะมันข้าวปลาแค่ก็กะหมักกางหลายอันนี้มันมีกะแค่นหนกะแต่กางใหญ่เนาะกะแต่กางใหญ่กว่าใั่เรียนเขาบ่เออเนี่ยคือบันเข่าดคิดมันเบลอไนเสียดายมันชื่อแพงมาแพงนั่นเลยคิวมี ขอโทษพี่น้องเอื้อมกินนานนะเงินจะมองหนึ่งแต่ก็มองใบายเขาเงินเ้าก็ไปการอีกไม่มงานหรอกพี่น้องในนี้งานแบบชโลว์ไม่งานเห,เหนนน็ดแต่เห็ดดอยหนึ่งภาคกลางอะกินข้าวเทียนชโลมากินข้าวเทียนอยู่เพื่อนแต่ละมือเห็ดหาหกชั่วโมงกขาพูบบดอะ ออม่น่ไม่ไดตละอืมอืมไตใชเวลาทเวลาจนมาพ่อแม่พี่น้องไปไปเียโอ้ยหอบเสปะเสะอุ๊โอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้งบิดสุขุทุกคนนะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกไดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อเพื่อพี่กระตั้งใจให้ซ้องตุนี้แน่พอได้ด้งคลิปอันนัน้นคลิปหนะอย่าลืมซัดสกายจะซัด,ด,ดอันจันกระดิ่งได้พี่น้องเด้อเพื่อบอให้พลาดคลิปหเะราะฉันม่นมีคลิปลงให้เบิ่งได้ค่ะพี่น้องกดติดตามม่มีคลิปลงได้พี่น้องเลยโอเคอยู่ดีมีแห้งโชคดีปีใหม่เอาปีใหม่ละ